สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันธัญพรแดงรอดนะคะ วันนี้เดินทางมาที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บริเวณที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ เป็นภูพ่อบท ต้องบอกว่าภูแห่งนี้นะคะ มีตำนานด้วยแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ แต่ตรงบริเวณที่ดิฉันยืนอยู่นี่แหละสำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นไร่แตงกวานะคะ โดยเฉพาะด้านหลังของดิฉันนะคะ นอกจากจะเป็นแตงกวาแล้วยังมีสาวอะไรคะเนี่ย <laughs> สาวน้อยนุชฟอร์ไลท์นะคะ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ มาเป็นพยานนะคะ แต่วันนี้ท่านผู้ชมคะผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของไร่แตงกวาแห่งนี้นะคะ มีหลายท่าน เดี๋ยวเราต้องเข้าไปพูดคุยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ
โอ้โห
ม
คนนี้ใครคะแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วครับกับผมลุงอนันต์ครับผม
<laughs> สัญลักษณ์นะคะ หัวเราะอีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ลุงอนันต์ช่างเพลงนะคะ เกี่ยวข้องอย่างไรกับไร่แตงแห่งนี้คะ
คือ เราเอาผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์นะฮะมาแนะนำให้ ลูกหลานเราได้ใช้กันฮะก็เป็นเครือข่ายก็เป็นพี่น้องกันทั้งหมดนะครับผมเป็นญาติกันทั้งหมดนะฮะฮะ
อ๋อ อ๋อ สรุปแล้วเนี่ยไร่แตงแห่งนี้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วก็เป็นญาติตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับผม
โอ้โหนะคะ เห็นไหมคะว่านุชฟอร์ไลฟ์ไม่ทิ้งญาตินะคะ แต่วันนี้เราต้องไปเจอกับเจ้าของไร่แตงกวาค่ะ อยู่ที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวให้กับท่านพี่น้องให้ชมได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
ครับ ผมตุ๋ยภูพ่อบทครับ
ตุ๋ยภูพ่อบทนะ
เรียกว่าตุ๋ยภูพ่อบทเพราะว่าอยู่ที่ภูพ่อบทนี้ครับ
อยู่ภูพ่อบทนะคะ ก็สัญลักษณ์เลยนะคะที่นี่นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าไร่แตงแห่งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องมีผู้บัญชาการนะคะ นี่เป็นแค่ลูกน้องนะคะ นี่เรามาเจาะลึกเลยนะคะ ผู้บัญชาการจริงๆอยู่ที่ไหนคะโอ้ยอยู่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อพี่นกค่ะ
พี่นก พี่นกเป็นอะไรกับพี่ตุ๋ยคะ
ค่ะ อ๋อเป็น
<laughs> เป็นเป็นเป็นคนใช้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าจะพูดคุยต้องถามคนที่บงการถูกไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมถึงแตงแห่งนี้เนี่ยใครเข้ามาดูกันเยอะเป็นรุ่นๆแล้วสวยงามจริงๆนะคะ แต่ต้องถามก่อนว่าพี่นกคะรู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้อย่างไรคะ
รู้จักจาก เมื่อลุงอนันต์นี่แหละค่ะเป็นคนแนะนำค่ะค่ะค่ะ
ลุงอนันต์ แนะนำมานานหรือยังคะ
แนะนำมาต่อปีนี้เป็นปีที่สองแล้วค่ะ
โอ้โหครบรอบสองปีเลย
ค่ะค่ะค่ะ
ครั้งแรกนะคะ ใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับอะไรคะ
กับกับแตงกวานี่แหละค่ะตรงนี้แหละค่ะ
แตงกวา
ตรงนี้แหละ
ค่ะ
สรุปว่าณที่แห่งนี้เป็นครั้งที่
สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วนะคะพูดถึงแตงกวานิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
ครั้งแรกที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปเนี่ย ผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าให้เปรียบเทียบนะคะ ระหว่างครั้งแรกกับครั้งนี้นะคะ ครั้งแรกเนี่ยรู้จักลุงอนันต์ก็คือเราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
อ้าว
ก็ไม่เต็มร้อยไงคะก็ก็ก็มันก็มีผลต่างเยอะนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ลองมาปรับปรับมาปรับปรุงใหม่มาใช้มาใช้กับรุ่นสอง
ค่ะ ค่ะ
รุ่นสองนี้ใช้เต็มเลยค่ะใช้ใช้ครบืวงจร
อ ม ค่ะ
ผลผลิตเยี่ยมค่ะมากกว่าปีที่แล้วนี่ครึ่งต่อครึ่งเลย
เยี่ยมนะคะ มากกว่าแต่ต้องบอกท่านผู้ชมว่าปีที่แล้วทีมงานถ่ายทำเราก็มานะคะครั้งนั้นก็ว่ามากแล้วนะคะพี่นก
ค่ะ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 
แล้วก็รสชาติก็โอเคแล้วนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครั้งที่แล้วนะกี่ไร่คะ
ครั้งที่แล้วนี่สามไร่ค่ะ
สามไร่แล้วได้ได้ได้ผลผลิตไปเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยี่สิบกว่าตันค่ะ
ยี่สิบกว่าตัน
ค่ะ
แล้วใช้เวลาทำนานไหมคะแตง
ปลูกหนึ่งเดือนเก็บเดือนครึ่งค่ะ
ปลูกหนึ่งเดือนเก็บเดือนครึ่งได้ไปกี่ตันนะ
ค่ะ ประมาณเฉียดเฉียดสามสิบอยู่ไม่มากละค่ะ
ได้เงินไปเท่าไหร่คะ
สองแสนหกสองแสนเจ็ดนะคะ
สองแสนหกสองแสนเจ็ดนะคะกับแตงกี่ไร่นะ
ค่ะ ค่ะ สามไร่ค่ะ
สามไร่ใช้เวลากี่เดือนนะคะ
ค่ะ ทั้งหมดเลยตั้งแต่ปลูกก็สามเดือนครึ่งทั้งหมดเลยค่ะไอ้สองเดือนครึ่งค่ะ
โอ้โห
ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สรุปแล้วท่านผู้ชมคะทำแตงเนี่ยก็ไร่ละแสนแล้วถูกไหมคะ
ค่ะ
ไร่ละแสนนะคะแล้วก็ใช้เวลาแค่สองเดือนก็เดือนละแสน
ค่ะ คนนี้แหละค่ะ เป๊ะเลยค่ะ คนนี้เป็นเป็นเบื้องหลังที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ
<laughs> เป๊ะเลย โอ้โหกำลังใจสุดยอดนะคะพี่นกคะนอกจากที่ใช้กับแตงแล้วเนี่ยได้ทราบข่าวว่าพี่ทำไม่ใช่แตงอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทำลุยค่ะ เอาคุณตุ๋ยให้
อ๋อ
เอาทำลุยทำลุยเอาเอาละค่ะผัด
ข้อมูลไป ค่ะปลูกลุย
คือหลังจากปลูกแตงรุ่นปีไก่นี้เสร็จแล้วเราก็ปลูกพริกยำต่ออีกตรงตรงที่แตงแปลงเก่านี่แหละ
ข้อมูลแล้ว ค่ะ พริก ตรงเนี้ยนะคะ
ครับผม
พื้นที่แห่งนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยนอกจากแตงแล้วพอหมดฤดูแตงก็เป็นพริกยำ
ครับผม เอ่อพริกยำ
พริกยำแล้วตอนทำพริกยำเนี่ยใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ก็ผลผลิตก็งามเกินคาดอะครับ
ในพื้นที่สามไร่เท่ากัน
ครับผม
ได้เงินไปเท่าไหร่คะ
คือถ้าก็รวมเบ็ดเสร็จยังไม่หักค่าแรงงานก็เกือบสามแสนเหมือนกัน
โอ้โหแล้วใช้เวลาเท่าไหร่คะกับการทำพริก
คือตั้งแต่ปลูกจนกว่าจะเก็บเนี่ยประมาณสองเดือนแล้วเก็บไปอีกประมาณอีกสองเดือน
สรุปแล้ว
ประมาณ เบ็ดเสร็จก็ประมาณสี่เดือนสี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าๆเป็นเกษตรกรตัวอย่างเลยไหมคะพอทำแตงเสร็จก็มาทำพริกนะคะแตงก็ได้ไปแล้วนะคะเดือนละแสนมาทำพริกต่อก็ได้อีกประมาณเดือนละเกือบแสนอีกถูกไหมคะพอหลังจากทำพริกแล้วเนี่ยตอนที่ทำพริกเนี่ยใช้นุชฟอร์ไลฟ์ครบเลยไหมคะ
ๆใช่ครับใช้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
พอหลังจากทำพริกแล้วทำอะไรอีกคะ
ก็ระหว่างทำพริกอยู่ก็ยังมีอีกที่แปลงนึงก็ปลูกผักกาดลุยไปด้วย
อ๋อ
ก็ใช้เอ่อใช้นุชเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์อีก
ครับผม
คือเป็นแฟนคลับตัวจริงเลยไม่ทิ้งกันเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ทิ้งนะครับ
ไม่ทิ้งเลยนะคะ
ของของดีไม่ไม่ยอมทิ้ง
คือทำพริกไปด้วยแล้วก็มีพื้นที่เหลือก็ทำลุยไปด้วย
ครับผม
ทำลุยในพื้นที่ที่ครั้งที่แล้วที่ขุนชัยมาถ่ายทำใช่ไหม
ครับใช่ครับ
และผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ดีเกินคาดเหมือนกันครับ
เกินคาดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมกี่ไร่คะลุย
ห้างานครับ
ห้างานไร่กว่า
ครับไร่กว่า
แล้วได้เงินไปเท่าไหร่คะ
ก็เกือบสองแสนนะครับ
เกือบสองแสนโอ้โหท่านผู้ชมคะยังไม่หมดปีเลยนะคะน่าจะเป็นล้านแล้วขนลุกเลยนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะแล้วในฤดูนั้นนอกจากแตงพริกแล้วก็ลุยมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็ยังมีข้าวไร่อีกครับ
ข้าวไร่อีก ข้าวไร่เนี่ยเราก็มาถ่ายทำนะคะท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะข้าวไร่
ก็ในเขตนี้ข้าวไร่ที่ผมใช้นุชอยู่นี่งามกว่าใครหมดเลย
ได้ข่าวแว่วๆเขาบอกอะไรเทวดานะ
เทวดา
เทวดาโปรด
เทวดาโปรดนะคะข้าวไร่นะคะใช้ด้วยผลผลิตเป็นยังไงคะพี่
ตอนนี้กำลังออกรวงครับตั้งท้องออกรวง
เดี๋ยวเห็นผลผลิตกันเดี๋ยวมาถ่ายทำอีก
ครับ ก็เกินคาดนะครับดูแล้วดูดูลักษณะของท้องแล้วก็รวงแล้วจะเกินคาดอยู่
เกินคาด จริงไหมพี่นกผู้บัญชาการ
จริง จริงค่ะ
จริงค่ะวันนี้ท่านผู้ชมคะทีมงานนุชฟอร์ไลฟ์นะคะเรามากันเป็นทีมนะคะมาจากบริษัทนะคะแล้วก็มาจากสาวน้อยนุชฟอร์ไลฟ์ด้วยไหมยืนเป็น location โบกไม้โบกมืออยู่ข้างหลังนะคะสวยงามเลย <laughs> ค่ะแห่งนี้นะคะไร่แตงเนี่ยนะคะรอบที่สองกับนุชฟอร์ไลฟ์ตั้งแต่แรกเลยขอขั้นตอนการทำเลยค่ะ
คือช่วงแรก ตั้งแต่เราเตรียมที่ที่จะ ปลูกแตงนี้เราก็ ก่อนที่จะหยอดแตงนี้เราจะเอาเม็ดแตงกวาเนี่ย ผสมกับนุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่งเนี่ยนะเอาทำยังไงคะสูตรหนึ่ง
คือ <coughs> เรา จะเอานุชสูตรหนึ่งประมาณสัก ประมาณสักห้าหยด
ห้าหยด
ห้าหยดต่อน้ำประมาณหนึ่งแก้วอะ
ค่ะ
สเปรย์ไปบนเม็ดแตง
โอ้ค่ะ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าจะแช่แตงด้วยนุชอย่างนั้นแหละแล้วก็พอผึ่งให้แห้งแล้วก็ค่อยไปปลูก
ก็คือไม่ได้แช่ก็คือฉีดพ่นเป็นการใช้สเปรย์ฉีดนะคะ
ฉีดพ่น ใช่ใช่ครับ
ใช้ ห้าหยด
ประมาณห้าหยด
หยดติ้งติ้งติ้งเนี่ยนะคะแล้วก็น้ำหนึ่งแก้วไอ้แก้วนี่แก้วขนาดไหนคะ
ครับผม ประมาณหนึ่งแก้ว แก้วสองร้อยซีซีนี่นะครับ
สองร้อยซีซีนะคะแล้วก็เม็ดแตงกี่ลิตรคะ
เม็ดแตงประมาณห้า ห้าร้อยกรัม
ห้าร้อยกรัมอ้าวแค่ห้าร้อยกรัมเองนะคะแล้วก็ใช้หว่านในพื้นที่แห่งนี้
ครับ
อ่าแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ
ก็หลังจากปลูกเสร็จแล้วนี่เราพอพอแตงมัน ประมาณสักห้าวันแตงมันขึ้นมาเจ็ดวันแตกใบแล้วเนี่ยต้นมันจะอ้วน แล้วก็ใช้นุสุดหนึ่งผสมกับเคียร่า
เป็นใช้ใช้ยังไงคะเคล่า
คือเคียร่านี่ต่อน้ำ ต่อน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเราจะใช้แค่สามซีซี สูตรหนึ่งก็ใช้แค่สามซีซีช่วงแรก
ค่ะ
ช่วงแรกจะระยะเจ็ดวันเจ็ดวันแรกจะใช้นุชสูตรหนึ่งสามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเคียร่าอีกสาม สามซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
นี่คือขั้นตอนแรก
ครับผม
พอหลังจากนั้นล่ะคะ
อีกเจ็ดวันฉีดทีอีก อีกกี่วันอีกอีกเจ็ดวันฉีกสูตรเดิมอีก
อ๋ออีกเจ็ดวันฉีดแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง
แบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง
โดยอัตราส่วนเท่าเดิมอีก
อัตราส่วนเท่าเดิม
โอ้โหนะคะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะฉีดไปสองครั้งแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นอีกห้าวันเราก็ ฉีกครั้งที่สามแล้วก็เพิ่มปริมาณเลยเพราะว่าแตงมันเริ่มแตกใบเยอะแล้ว
ฉีดแบบไหนคะ
ใช้นุชห้าสิบซีซีสูตรหนึ่ง
ค่ะ
ต่อน้ำ สองร้อยลิตรหมายถึงว่าห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
สองร้อยลิตรค่ะ ค่ะ
บวกกับเคล่าอีกสี่สิบ
สี่สิบ
ครับเพิ่มเป็นสี่สิบตอนนี้เพิ่มเป็นสี่สิบ
โอ้โห
ฉีกอีก
ทำไมต้องเพิ่มคะช่วงนี้
เพราะว่าแตงมันใบมากขึ้นแล้วแล้วก็มันเริ่มอายุจะมากขึ้น
อืมแล้วพอหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นหลังจากนั้นเราก็เห็นความแตกต่างมันงามขึ้นเรื่อยเราก็ ต้องการให้จะเก็บผลผลิตเร็วๆแล้วก็โดไปอีกอีกห้าวันฉีกอีก
อีกห้าวันอีก
ครับ
นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะ
ครับ
แล้วใช้ยังไงคะ
ก็จะมีสูตรสองนุชสูตรสองบวกเข้าไปด้วย
โอ้โหเคล็ดลับไหนนุชสองอยู่ไหนอยู่นี่เนี่ยกำแต้เลยพี่นกนะกอดไว้แน่นเลยแล้วบวกผสมอย่างไรคะพี่ตุ๋ย
ชี้แจงได้เลยครับคนสั่ง
อ้าวชี้แจงอ่ะคนสั่งชี้แจงค่ะ
อ๋อเป็นคน <laughs> ก็คือใช้สูตรหนึ่งน้อยลงนะคะ
ค่ะ
ใช้สูตรหนึ่งแค่ยี่สิบแล้วก็เสริมสูตรสองไปยี่สิบ
อ๋อ
นะคะต่อน้ำต่อน้ำสองร้อยลิตรค่ะเสริมไป
แล้วเคล่าด้วยไหม
เคียร่าสี่สิบเหมือนเดิมค่ะ
สี่สิบ
ค่ะ
นี่คือรอบที่
สี่ค่ะ
รอบที่สี่
ค่ะพอรอบที่ห้านี่เริ่มมีดอกเริ่มติดดอกติดอะไรแล้ว
ค่ะ
ก็เน้นนุชฟอร์ไลท์สูตรสูตรสองเนี่ยนะคะสี่สิบใช้สูตรหนึ่งแค่ซีซีเดียว
ค่ะ ค่ะ โอ้โหทำไมต้องใช้สูตรหนึ่งด้วยล่ะคะ
ก็เพื่อจะให้เขาได้แตกยอดแตกใบ
อ๋อ
สร้างตัวนี้ไปเรื่อยโดยที่เราไม่เน้นที่จะต้องฟิกว่าจะต้องออกลูกอย่างเดียว
โอ้โห
ต้องให้ยอดแตกด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย
ค่ะแล้วก็ แล้วก็เคียร่าอีกสี่สิบ
โอ้ครั้งนี้นะคะ
ค่ะค่ะครั้งครั้งนี้นะคะพอหลังจากนั้นตอนนี้ค่ะพอถึงตอนนี้แล้วค่ะเริ่มล่นเป็นสามวันแล้วค่ะเพราะเริ่มเก็บแล้ว
เริ่มเก็บแล้ว
ค่ะ
เอาทีหน่อย
ทีหน่อยตอนนี้สามวันพ่นแล้วค่ะใช้ตอนนี้ใช้นุชสูตรสองนะคะวันนี้จะจะพ่นนะคะคือ
สาม
สูตรสองสี่สิบ
ค่ะ
แล้วเสริมสูตรหนึ่งไปยี่สิบ
ค่ะ
ก็เคียร่าสี่สิบค่ะ
โอ้โห
ต่อไปก็คือจนกว่าผลผลิตจะหมดก็คือสามวันพ่นแล้วค่ะ
คือใช้อัตราส่วนแบบนี้ไปตลอด
ค่ะจนกว่าจะหมดผลผลิตค่ะ
สามวันพ่น
ค่ะ
แล้วฉีดแค่นี้เหรอคะมียาฆ่าแมลงไหม
ไม่มีค่ะไม่ใช้เลยค่ะ
โอ้แปลงนี้นี่ปลอดสารพิษจริงๆ
รับรองค่ะตรวจสอบได้พึ่งเต็มเลยค่ะ
มันปลอดจริงหรือเปล่าขอให้พี่นกกับพี่ตุ๋ยนี่เก็บ้ทานให้ท่านผู้ชมดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ
เก็บลูกไหนก็ได้
อ่าเก็บลูกไหนคะช่วยเก็บนี่นะพยานตรงนี้ช่วยเก็บคนละลูกแล้วช่วยทานหน่อยช่วยกัน
ได้เลยค่ะ เก็บได้เลยค่ะเก็บได้เลย
นี่นี่นี่ลุงนันจะทานลุงนันจะทานนะครับนี่นี่ครับนะ
เก็บแต่ อือหือ แล้วนี่นี่อีกลูกหนึ่งนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า เวลาเวลาทานที่ดีต้องต้องเช็ดตรงนี้นะคะเนี่ย
มาเอาเอา
อือหื
อืมอืม
อ
อร่อยมากหวานด้วย
หวาน
หวานไหมคะ
หวาน
สดๆเลยอ่ะ
ไม่สดๆจากไร่ ของแท้แน่นอน
อือหือท่านผู้ชมคะพิสูจน์กับเขาด้วย หวานจริงๆนะคะ จากการใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะคะ เพราะว่าเคล็ดลับของพี่นกกับพี่ตุ๋ยเนี่ย เผื่อแผ่คนอื่นได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่ห่วงนะ
ไม่หวงเลยค่ะ
ไม่ห่วงวิชานะ
ไม่เลยค่ะ อยากให้รวยกันทุกคน
อยากให้รวยแล้วตรงตรงเนี้ยที่เรามายืนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ดอกเต็มต้นเลยเนี่ยนะคะ ระยะเวลาการใช้เนี่ย การปลูกเนี่ยมามากี่วันแล้วคะ
มาถึงวันนี้สามสิบห้าวันค่ะ
หนึ่งเดือนกับห้าวัน
ค่ะ
แล้วเก็บไปกี่รอบแล้วคะพี่นก
ห้ารอบกับวันนี้ค่ะ
ห้ารอบ
ค่ะ
ไอ้ที่กองกองอยู่นะคะ
ค่ะห้ารอบค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยเก็บ
หนึ่งตันค่ะ
หนึ่งตัน โอ้โหท่านผู้ชมคะหนึ่งตันนะคะหนึ่งตันนี่พันโลใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราได้โลเท่าไหร่คะ
เมื่อวานตันละหมื่นค่ะ
ตันละหมื่นท่านผู้ชม วันละตัน วันละหมื่นโอ้โหจะเป็นลม นี่เกษตรกรเมืองไทยนี่ถ้า สิบวันได้แสนใช่ไหมคะสาวน้อย โอ้โหนะคะ
ผมอยากจะเสริมให้ฟังอีกอย่างนะครับคือเมื่อปีกายนี้ผมปลูกสามไร่
อ่าค่ะ
ก็ได้ผลผลิตประมาณยี่สิบกว่าตัน
ค่ะ
แต่ปีนี้พื้นที่การปลูกของผมน้อยลงเพราะว่าแต่ กลัวว่าจะทำไม่ไหวก็ปลูกไปแค่ประมาณสิบงานหรือว่าสองไร่ครึ่ง
ค่ะ สองไร่ครึ่ง
แต่ปลูกไปสองไร่ครึ่งนี่ผลผลิตออกมาห้าวันนี่มัน มันฉีกสถิติเดิมไปหมดแล้วครับ
ฮะ
ทำลายสถิติเดิม
ทำลายสถิติเดิมหมดแล้ว
ใช่ไหมพี่นก
ค่ะ
เก็บมาห้าวันเนี่ยทำลายทุบสถิติครั้งแรกที่ว่ารวยกันแล้วนะ
ค่ะค่ะ
ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วมันจะเหลืออีกกี่วันคะที่จะเก็บได้อีกอะคะ
คิดว่าประมาณอีกสามสิบวันนะครับ
อีกสามสิบวัน
ครับ
ท่านผู้ชมคะแล้วถ้าวันละตันล่ะคะ แล้วกี่ตันคะวันละตัน สามสิบตัน ตันเท่าไหร่คะ ตันละหมื่นโอ้โหนะครับ
สามสิบหมื่นบอก
สามแสนเบาๆแต่พื้นที่ลดลง
ครับผม
มันลดลงนะคะ แต่การดูแลเพิ่มขึ้นใช่ไหมพี่นก
ค่ะ
การดูแลตรงนี้เนี่ย พี่นกใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยทำไมถึงใช้มาถึงรุ่นนี้ล่ะคะ มั่นใจตรงไหนคะ
มั่นใจว่าคือตั้งแต่รุ่นแรกแล้วเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่พอผลผลิตออกแล้วมันมันโอเคอะค่ะรุ่นนี้ก็เลยแบบเราจะบอกใครจะบอกต่อเราก็ต้อง
ค่ะ
ต้องทดลองให้เต็มรูปแบบก่อนเราถึงจะกล้าที่จะบอกใคร
อืม ค่ะ
ตอนนี้โอเคค่ะ
โอเคเลย
ค่ะ
และผู้แนะนำล่ะคะ
ครับผม
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เห็นยิ้มอย่างเดียว
โอ้โห เข้ามาป่าแตงนี่ดูแตงกันทุกวันนะมาช่วยกันทำงานนะฮะ
ผู้แนะนำก็ภูมิใจมาก
ช่วยกันทำงาน
เพราะว่าเขาได้ผลผลิตจริงๆครับผม
คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของแตงหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับผม
อ่ะ นี่มาทำไมกันเนี่ยวันเนี้ย
มาเป็นพยานค่ะ มาดูว่าจริงหรือเปล่าค่ะ
มาดูอย่างนี้นะ
ค่ะ มาดูอย่างเดียวค่ะว่าจริงหรือเปล่าเท็จจริงหรือเปล่าที่พูดไป
อ้โห
พอเห็นแล้วปรากฏว่าโอ้โหสุดยอดเกินคาดจริง ๆค่ะ
เกินคาด
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดแล้วแล้วพยานท่านอื่นๆล่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมสาวน้อยทั้งหลายเขาใส่สีชมพูกันล่ะคะ มีมีความรักอะไรหรือเปล่า
ก็คิดว่าจะมาที่สวนแตงนี่มันจะเป็นดอกสีเหลืองๆแล้วก็พยายามใส่ให้มันตัดสีเหลือง <laughs> คือครั้งแรกเขาก็ไปโฆษณากับญาติพี่น้องก่อนอ่าถ้าพอญาติพี่น้องก็เห็นดีด้วยเห็นมันงามเห็นมันได้ผลจริง
นี่ ค่ะ
ๆ ก็ไปโฆษณาต่อให้คนอื่นเขา ก็ได้ผลนะคะ <laughs> แล้ววันนี้ก็เข้ามาก็เห็นบอกว่านุชฟอร์ไลฟ์จะมาก็เลยบอก
โอ้โห
เดี๋ยวไปต้อนรับเขาหน่อย <laughs> ค่ะ
ได้ นะคะก็เป็นยังไงก็เห็นแล้วชื่นใจไหมคะ
ก็ชื่นใจมากค่ะ
โอ้โห นี้ ทีมงานนุชฟอร์ไลฟ์นะคะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาชมสวนแตงนะคะของคุณตุ๋ยกับพี่นกนะคะซึ่งสองท่านนี้นะคะท่านเป็นเกษตรกรตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างอย่างไรเพราะเป็นตัวอย่างที่ทิ้งเรื่องของสารเคมีนะคะให้มาใช้ สิ่งที่ ไม่มีสารเคมีนะคะคือปลอดสารพิษอย่างเช่นวันนี้ที่ฉันเก็บแตงตรงนี้แล้วก็ทานเลยค่ะ พี่ตุ๋ยคะพี่นกวันนี้เนี่ยทางทีมงานนุชฟอร์ไลฟ์มาคุยกับพี่นะคะแต่มีพี่น้องเกษตรกรที่ดูเราอยู่เนี่ยทั่วโลกเลย เขาอยากจะโทรมาถามเจ้าของโดยตรงเนี่ยมีเบอร์โทรให้เขาไหมคะ
ก็มีครับ
แล้วตอบคำถามได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอาได้ทำเอง
ทุกช้อยทุกคำตอบ
ทุกช้อยทุกคำตอบนะคะเดี๋ยวบอกเบอร์หน่อยค่ะ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สามแปดแปดเก้าหกห้า
อ้าวย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามแปดแปดเก้าหกห้าครับ
อ่าโหท่านผู้ชมคะสงสัยโทรมาถามพี่ตุ้ยนะคะกับพี่นกโดยตรงค่ะแล้วท่านก็จะได้เป็นเกษตรกรเงินล้านเหมือนนุชฟอร์ไลฟ์ค่ะ
มีแต่ของดีๆ
เฮ้